พระคาถาเงินล้าน เคล็ดลับในการสวด อย่าสวดด้วยความโลภ ให้สวดด้วยความศรัทธา เชื่อมั่นในพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณครูบาอาจารย์ มีสติ สมาธิ ตั้งมั่นวันละ9จบ ติดต่อกัน2เดือน จะเห็นผลบังเกิด พลิกชีวิตให้มีเงินเข้ามาไม่ขัดสน ตั้งนะโม3จบพร้อมกัน นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สัมปจิตฉามิ นาสังสิโม พมมาจะมหาเทวา สัพเพยักขาปลายันติ พมมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาปุณโณ มหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอะอุ นะโมพุทธายะ วิละทะโย วิละโคนายัง วิละหิงสา วิละทาสี วิละทาสา วิละอิทธิโย พุทธสะมานีมามะ พุทธสะสวาโหม สัมปติฉามิ เพ่งเพ่งพาพา หาหา ลือลือ สัมปจิตฉามิ นาสังสิโม พมมาจะมหาเทวา สัพเพยักขาปลายันติ พมมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาปุณโณ มหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอะอุ นะโมพุทธายะ วิละทะโย วิละโคนายัง วิละหิงสา วิละทาสี วิละทาสา วิละอิทธิโย พุทธสะมานีมามะ พุทธสะสวาโหม สัมปติฉามิ เพ่งเพ่งพาพา หาหา ลือลือ สัมปจิตฉามิ นาสังสิโม พมมาจะมหาเทวา สัพเพยักขาปลายันติ พมมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาปุณโณ มหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอะอุ นะโมพุทธายะ วิละทะโย วิละโคนายัง วิละหิงสา วิละทาสี วิละทาสา วิละอิทธิโย พุทธสะมานีมามะ พุทธสะสวาโหม สัมปติฉามิ เพ่งเพ่งพาพา หาหา ลือลือ สัมปจิตฉามิ นาสังสิโม พมมาจะมหาเทวา สัพเพยักขาปลายันติ พมมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาปุณโณ มหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอะอุ นะโมพุทธายะ วิละทะโย วิละโคนายัง วิละหิงสา วิละทาสี วิละทาสา วิละอิทธิโย พุทธสะมานีมามะ พุทธสะสวาโหม สัมปติฉามิ เพ่งเพ่งพาพา หาหา ลือลือ สัมปจิตฉามิ นาสังสิโม พมมาจะมหาเทวา สัพเพยักขาปลายันติ พมมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาปุณโณ มหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอะอุ นะโมพุทธายะ วิละทะโย วิละโคนายัง วิละหิงสา วิละทาสี วิละทาสา วิละอิทธิโย พุทธสะมานีมามะ พุทธสะสวาโหม สัมปติฉามิ เพ่งเพ่งพาพา หาหา ลือลือ สัมปจิตฉามิ นาสังสิโม พมมาจะมหาเทวา สัพเพยักขาปลายันติ พมมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาปุณโณ มหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอะอุ นะโมพุทธายะ วิละทะโย วิละโคนายัง วิละหิงสา วิละทาสี วิละทาสา วิละอิทธิโย พุทธสะมานีมามะ พุทธสะสวาโหม สัมปติฉามิ เพ่งเพ่งพาพา หาหา ลือลือ สัมปจิตฉามิ นาสังสิโม พมมาจะมหาเทวา สัพเพยักขาปลายันติ พมมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาปุณโณ มหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอะอุ นะโมพุทธายะ วิละทะโย วิละโคนายัง วิละหิงสา วิละทาสี วิละทาสา วิละอิทธิโย พุทธสะมานีมามะ พุทธสะสวาโหม สัมปติฉามิ เพ่งเพ่งพาพา หาหา ลือลือ สัมปจิตฉามิ นาสังสิโม พมมาจะมหาเทวา สัพเพยักขาปลายันติ พมมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาปุณโณ มหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอะอุ นะโมพุทธายะ วิละทะโย วิละโคนายัง วิละหิงสา วิละทาสี วิละทาสา วิละอิทธิโย พุทธสะมานีมามะ พุทธสะสวาโหม สัมปติฉามิ เพ็งเพ็งพาพา หาหา ลือลือ สัมปจิตฉามิ นาสังสิโม พมมาจะมหาเทวา สัพเพยักขาปลายันติ พมมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาปุณโณ มหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอะอุ นะโมพุทธายะ วิละทะโย วิละโคนายัง วิละหิงสา วิละทาสี วิละทาสา วิละอิทธิโย พุทธสะมานีมามะ พุทธสะสวาโหม สัมปติฉามิ เพ็งเพ็งพาพา หาหา ลือลือ หลังจากสวดเสร็จแล้ว ให้กราบพระสามครั้ง